ถึงแล้วนะคะร้านเบเกิลที่ namkwann ชอบมาเป็นประจำเดินไกลหน่อยแต่ว่าอร่อยมากอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่าเมนูที่เขาขายเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่เนาะ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ร้านนี้เขาขายเบเกิลโดยเฉพาะนะ มันจะคล้ายๆกับโดนัทเนี่ยแหละ แต่ว่าเบเกิลเนี่ยเขาทำมาจากแป้งขนมปัง ก็น่าจะเคยเห็นอยู่บ้างนะ ถ้าเกิดใครเคยไปร้านออพองแพงที่อยู่ในไทยอะนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้วยความที่นิวยอร์กเป็นเมืองแห่งเบเกิลอยู่แล้ว แต่ละร้านก็แข่งขันกันโดยมีเมนูเฉพาะ แล้วก็ครีมชีสที่ทำขึ้นมาเองค่ะ แล้วร้านนี้เนี่ยเขาก็ทำได้ดีมาก แต่ราคา namkwann คิดว่าแพงอยู่นะ
นี่เป็นซูเปอร์ทาร์เก็ตนะคะ ที่คนอเมริกันส่วนใหญ่จะมาช้อปปิ้งที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หมวด beauty กันก่อนดีกว่า จริงๆก็เหมือนห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะ แต่ว่าเวลาเขามาช้อปปิ้งเนี่ยพวก drugstore ราคาอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้แรงมากอะนะคะเนี่ย ราคาก็สี่เหรียญนิดๆนะคะ เกือบห้าเหรียญ นี่จะเป็น body oil
Body oil body oil.
พวก body scrub อะไรเงี้ยค่ะ ราคาก็จะประมาณหกเหรียญนิดๆก็คือราคาก็จะไม่ได้แรงมากอะไรขนาดนั้นนะคะ ใครที่คิดว่าเฮ้ยอยู่แมนฮัตตันราคามันจะแรงขนาดนั้นไหม คือมันก็มีแหล่งที่ เขาซื้อกันอะนะคะ ที่ไทยเนี่ยเขา import สินค้าแบรนด์นี้มาจากที่อเมริกานะคะ สินค้าเขาก็จะมีเยอะมาก อืม เป็น gift set ก็มี น่ารักอะครีมกันแดดของที่นี่ราคาถูกมาก อันนี้ไม่ได้รู้เป็นการส่วนตัวนะว่าทำไมราคาไม่ได้แรงเหมือนที่บ้านเรา แต่ว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมันมีให้เลือกเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะเยอะขนาดไหนนะคะ นี่ก็จะเป็นโซนกันแดดทั้งหมดของเขาที่เขามีนะคะ อย่าง Banana Boat เนี่ยบ้านเราขายกันสี่ห้าร้อยนี่ก็จะขายกันประมาณแบบ ห้าเหรียญนิดๆอะไรอย่างเงี้ย ร้อยห้าสิบกว่าบาทร้อยหกสิบอะไรเงี้ยค่ะ นี่ราคาสามร้อยกว่าบาทนะคะถ้าเป็นบ้านเราก็จะประมาณห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย มาดูในส่วนของยาสระผมกันบ้างค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย ยี่ห้อแต่ละยี่ห้อมันเป็น drugstore ใช่ไหม แล้วก็คุ้นหน้าคุ้นตากันแล้ว เพราะว่าเขาส่งไปที่ประเทศไทยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูราคาจริงๆกันก่อนว่าที่อเมริกาเนี่ยเขาขายกันเท่าไหร่ Head and Shoulder รุ่นนี้เนี่ยคือใหญ่มหึมาโมโหลานมาก นะคะ อืม โด ราคาเจ็ดเหรียญกว่าบาท นะคะ คือยี่ห้อ Pantene เนี่ยจะมีให้เลือกเยอะมากที่อเมริกา แล้วสินค้าของเขาเนี่ยราคา จะไม่โดดกันมากนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณแบบแปดเหรียญนิดๆนะคะ ถ้าเป็นพวกบำรุงผม แต่ถ้าเป็นพวกแชมพูอะไรพวกเนี้ยห้าเหรียญ อ๋อ นี่ ใหญ่นะ ไซส์นี้เลยห้าเหรียญนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูไซส์ใหญ่สุดกันบ้างค่ะ ไซส์ใหญ่สุดของเขาก็จะนี่ แปดเหรียญนะคะ นอกจากแชมพู drugstore นะคะเขายังมีแยกโซนเป็นพวกแชมพูที่เป็นออร์แกนิกนะคะ แต่ราคาเนี่ยก็จะสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ product ของเขาการดีไซน์อะนะก็จะเป็นแบบเอ่อ minimal minimal นิดนึงอะเนาะ อย่างนี้ก็ สิบเก้าเหรียญนะคะ อืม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  อืม อืม แปลกดี Silicone free เออ โอเคนะ อืม คือ namkwann ไม่แน่ใจอะที่เมืองไทยเขาขายยี่ห้อ Cetaphil เท่าไหร่อะแต่ว่าที่นี่เนี่ยก็จะประมาณราคานี้นะคะ แต่ว่ามั่นใจว่าถูกกว่าแน่นอนเพราะว่าที่ที่นี่เขาผลิตเองอะนะ จำได้ว่าตอนที่เราแบบสมัยเป็นสาวๆอย่างเงี้ยสิวเราขึ้นเยอะมากแล้วเราก็เคยซื้อยี่ห้อนี้มาคือมันก็ดีมากนะ แต่ราคาที่ไทยคือสูงมาก แต่เขาก็จะมีหลายรุ่นนะคะเพราะว่า บางรุ่นเนี่ย เมืองไทยเรายังไม่ approve ใช่ไหมคะ แต่บางรุ่นเนี่ยอเมริกาเขาก็ใช้กันนะคะ อย่าง CeraVe รุ่นนี้เนี่ยเขาผสม บี เอช เอ อะนะ เคยเห็นในราคาที่ ขายในเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงอยู่แต่ราคาที่นี่เนี่ยก็จะประมาณนี้ นะคะ อืม จริงๆแล้วเขาก็จะมีหลายแบรนด์เลยนะคะ พวกเกี่ยวกับสิวอะ เพราะว่าที่นี่นี่ เรียกได้ว่า product แต่ละอย่างเนี่ยเขาแข่งกันสุดพลังมาก อืม พูดถึงเรื่องสกินแคร์เนี่ยที่อเมริกาเขาจะไม่ได้ใช้ tretinoin นะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้ต้องมีใบรับรองแพทย์นะคะ ซึ่งเขาก็อาจจะต้องไปหาหมอก่อน หรือว่าไปดูใบรับรองแพทย์ออนไลน์ แต่ว่าที่นี่เนี่ยแรงสุดก็จะเป็น retinol นะคะ แล้วคนที่นี่ก็จะนิยมใช้ retinol กันนะ ตอนนี้เรามาดูพวกผงซักฟอกกันบ้างนะคะ ว่าอยู่ที่นี่เนี่ยใช้อะไรแล้วราคาประมาณไหน ยี่ห้อนี้คือดังมากแล้วก็ใช้ดีมากนะคะในอเมริกา ราคาอยู่ที่ สิบสอง เหรียญ ขนาดนี้ อืม เราก็จะมีหลายสูตรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ก็จะราคาประมาณ ยี่สิบสี่ เหรียญ หรือว่าถ้าเกิดใครชอบใช้เป็นแบบ liquid แถวบ้านเราอะนะ <laughs> ที่ที่เราชอบใช้กันอะนะ ในเครื่องซักผ้าก็จะเป็นราคาเท่านี้ค่ะ สิบห้า เหรียญได้ถึงขนาดนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเอาให้ดู ใหญ่มาก หนักมาก ซึ่งคนที่นี่เนี่ยเขานิยมใช้ยี่ห้อนี้มากนะคะ แล้วเรามาดู Downy กันบ้างดีกว่า Downy ราคา แปด เหรียญ ไซส์นี้เลยนะ ใหญ่มาก เออ ก็ถือว่าไม่ได้แพงมากนะคะ ราคาก็พออยู่ได้อะ คือมันไม่ได้เหลื่อมล้ำนะเว้ย เอาจริง อันนี้ สิบสอง เหรียญ ใหญ่เข้าไปอีก คือเป็นไซส์ที่ maximum ที่สุดแล้วนะคะ ไซส์นี้ แล้วเรามาดู Hiter กันบ้าง ที่บ้านเราเนี่ยใช้ Hiter นะ แต่ว่าที่นี่ เขาจะใช้แบรนด์นี้นะคะ Clorox หรือว่าตรงนี้ก็จะเป็น wipes นะคะ ให้เช็ด แล้วก็จะมีน้ำยาอยู่ข้างในนะคะ ราคาก็จะประมาณ หก เหรียญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้าไซส์เล็กหน่อยเขาก็จะขายอยู่ที่สี่เหรียญ คือไม่ราคาไม่ได้ต่างกันมาก ไม่ได้ห่างกันมากเลยนะ อืม คือที่เนี่ยของใช้เนี่ยราคาไม่ได้โอ้โหแบบพุ่งขนาดนั้นนะคะ เมื่อเทียบกับปริมาณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นราคาที่ถามส่วนตัว namkwann namkwann รู้สึกว่ามันถูกมาก แล้วราคาเนี่ยพอๆกันกับประเทศไทยเลยนะ ในปริมาณหลายๆอย่างเนี่ย ตอนนี้เราจะมาดูในส่วนของกินกันบ้างนะคะ ขนมที่อเมริกาอย่างที่เห็นเห็นกันนะนะ คือไซส์มันใหญ่มาก บางคนที่นี่กินขนมเก่งมาก ไม่ได้มีแบบไซส์เล็กๆเหมือนที่ประเทศไทย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคาเท่าไหร่ อย่างไซส์ตัวนี้เลยค่ะ Cheetos ราคา สี่เหรียญก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ พวกขนม import พวกเนี้ยนะ เราจะเจอกันอยู่ที่ออวิลล่ามาร์เก็ตใช่ไหม ก็จะมีสินค้าอะไรแบบนี้เยอะนะคะ ก็จะประมาณ สอง เหรียญ สาม เหรียญอะไรเงี้ย แต่ละไซส์เนี่ยก็ก็เยอะ เยอะใหญ่มาก <laughs> คือสินค้าเขาก็มีให้เลือกเยอะนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ ก็เอาไว้ dip กันกับตัวนี้ ก็จะมีซอสไว้ขายอะนะคะ อืม แล้วมาดูเลกันบ้าง โอ้ใหญ่มากเลย นี่ขนาดเท่าไหร่เนี่ย อ๋อ ราคาเท่าไหร่อ่ะ อันนี้คือเซลล์เหรอ สองอันเก้าเหรียญ อันนี้ก็จะเป็น party size ไม่มั่นใจว่าที่เมืองไทยเนี่ยมีเข้ามาขายหรือยัง เราให้ดูว่าใหญ่ขนาดไหน เขาไม่ได้มาเล่นๆนะเนี่ย อันนี้ใหญ่จริงจัง อันนี้ namkwann ชอบมากนะคะ Oreo ตอนเด็กๆคือกินทุกวัน คือกินแบบว่า ไม่ไม่กลัวน้ำหนักขึ้นเลย กินเยอะมาก อันนี้ราคาประมาณนี้ อันนี้จะเป็นคุกกี้ที่ดังมากที่เมืองไทยนะ ราคา สามเหรียญ เราไม่เราจำไม่ได้ว่าที่เมืองไทยขายเท่าไหร่นะ เขาก็มีหลายรสเนอะ อันนี้จะเป็นขนมปังทุกคน เป็นเบเกิลนะคะ เขาก็จะขายเป็นแพ็คกันแหละที่เรารู้กันอะราคาก็ สองจุดเจ็ดเก้า เหรียญ ราคาก็จะประมาณนี้นะคะ คือไม่ถึงร้อยอะอะ Nutella เก้าเหรียญไซส์ใหญ่ คือคนที่เนี่ยชอบทานกาแฟเขาก็จะมีหลายอย่างมาก มีเป็น ground มันหรือว่าจะมีเป็นชงธรรมดานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆแบรนด์เราก็เห็นในบ้านเราอะนะคะ ก็ไม่ได้แฟนซีอะไรมากเพียงแต่ว่าแล้วแต่รสชาติอะเนาะที่เขาจะทำมาเพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยเขามีเทศกาลเยอะมากแล้วเขาก็จะทุกอย่างเนี่ยคือจะอัปเดตตลอด อันนี้มาถึงอาหารกระป๋องนะคะโรยหน้าขนมปังนะคะ ก็ประมาณสี่สิบกว่าบาทนะคะกระป๋องหนึ่ง หรือว่ายี่ห้อนี้เฮ้ย ราคาไม่ถึงเหรียญหนึ่งเลยอะ ถูกมากเลย ต่อไปเราจะมาดูในส่วนของนมแล้วก็น้ำผลไม้กันบ้างนะคะ ถ้าเกิดใครได้ไปดู อี พี เก่าๆของ namkwann namkwann จะบอกเลยว่าที่อเมริกาเนี่ยคนอยู่กันเยอะมากใช่ไหมแล้วเขาก็จะแพ้นมแพ้นั่นนี่นู่น คนที่ทานแค่นมแอลมอนด์คนนี้ทานแค่ soy milk อะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก เขาก็จะมีเยอะมากเลยนะ อย่างอันนี้นะคะเป็นนมอัลมอนด์ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ดเก้า เหรียญโอ้ยหนัก คือราคาพูดง่ายๆคือว่าเป็นเสร็จแล้วเนี่ยประมาณ แปดสิบ บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไซส์ขนาดนี้นะ แปดสิบ กว่าบาท เออ สุดไหมล่ะ เรามาดูของทานกันบ้างนะคะนี่เป็นไข่ไก่ออร์แกนิกนะคะที่เขาขายกันแพ็คหนึ่งราคาประมาณสามเหรียญกว่าๆก็คือร้อยกว่าบาทนะคะ ประมาณร้อยสิบ ปะ ก็ แต่ถ้าเป็นไข่เป็ดมันก็จะถูกมานะคะ อันนี้เป็นแบบไซส์ใหญ่เลย เรามาดูกันว่าไซส์ใหญ่ที่บ้านเขามันใหญ่ขนาดไหนวะ อ๋อ ประมาณนี้ คน ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่นะ ไก่ค่ะ หมูหมากาไก่ เราจะมาดูกันนะ อื้อหือ แอปเปิลเขียว เดี๋ยวเรามาดูสตรอเบอรี่กับแบล็คเบอรี่กันบ้างดีกว่านะคะ ผลไม้ชื่อดังขึ้นชื่อเนี่ย ราคามันแรงไหมนะคะ <gasps> ลูกเบ้อเร่อเลยอ่ะ ใหญ่มาก อันนี้ อันนี้เป็นแบล็คเบอรี่นะคะ ราคา สองจุดเก้าเก้า เหรียญ เฮ้ย <laughs> มาถึงจุดที่ทุกคนถามกันเยอะมากเลยนะคะว่าน้ำอัดลมที่นี่ถูกกว่าน้ำเปล่าจริงไหม ปะ namkwann มีเฉลย เป๊ปซี่ขวดลิตรแบบจัมโบ้ใหญ่ๆเลยนะ ราคาประมาณสองเหรียญนะคะ เพราะถ้าเกิดเป็นน้ำเปล่าเนี่ยก็อาจจะแพงกว่านี้ คือน้ำอัดลมบ้านเขาอะนะก็จะมีเยอะไปหมดนะคะ รสชาตินั่นรสชาตินี้อย่างนี้รสชาติแปลกมากเลยไม่เคยลองเลยครีมโซดา เป็นยังไงวะแต่ก็ยังไม่อยากลองวันนี้นะคะ <laughs> อันนี้ขวดขนาดสองลิตรนะ ยกยกลงมาไม่ไหวขอโทษทีทุกคน แล้วเรามาดูราคาน้ำเปล่ากันบ้างนะจ๊ะ ลองเปรียบเทียบกันเล่นๆเนาะ อันนี้น้ำแร่นะคะ ราคา สิบสี่ เหรียญหกขวด เดี๋ยวทุกคนจะเฮ้ยมันก็ราคาสมเหตุสมผลแล้วนี่น้ำแร่ เดี๋ยวเรามาดูน้ำธรรมดากันบ้างดีกว่า หกเหรียญจ้ะ ใหญ่กว่าโค้กนิดนึงเท่านั้น แต่โค้กเนี่ยราคาแค่สองเหรียญนะ